หนุ่มโคราชพี่น้องครับดังๆครับดังๆ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็เฝ้าติดตามสถานการณ์นะครับบ้านเมืองว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง สรุปแล้วถนนทุกเส้นปิด นะครับโดยเมื่อกี้นี้ผู้สื่อข่าวไปถามไอ้สุเทพ เทือกสุบรรณว่า เมื่อไหร่ ปิดแล้วเนี่ยปิดทุกเส้นทางอย่างเงี้ยแล้วจะทำยังไง เขาบอกไม่ต้องทำยังไงไม่ต้องยากแค่นายกรัฐมนตรีลาออก ความคิดของแม่งฮะยอมให้คนกรุงเทพลำบากแต่ผมสะใจอยู่อย่างหนึ่ง คนกรุงเทพรับชะตากรรมเองแล้วกันครับ ถ้าพวกคุณไม่ออกมา ถ้าพวกคุณไม่หือไม่อือก็ปล่อยให้มันปิดกรุงเทพอย่างนั้นนะฮะ ทำไมคนต่างจังหวัดต้องมารับผิดชอบพวกคุณด้วยฮะ บ้านคุณคุณยังไม่รักบ้านคุณคุณยังไม่ออกมาป้องกันฮะก็ช่วยไม่ได้ฮะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพวกคุณแต่ผมบอกว่ามึงอย่ามาคุกคามปริมณฑลกูแล้วกันฮะกูก็จัดการให้มึงฮะ ต้องบอกตรงๆว่าให้มันกล้า วันนี้มันบอกว่า เดี๋ยวจะมาปิด สี่แยกบางนาถ้าสี่แยกบางนาเราได้รับผลกระทบมึงซวยครับผมบอกได้เลยฮะ บอกว่าจัดชุดคนมาจากสุราษฎร์ธานี เพื่อที่จะมาจัดการกับกลุ่มสมุทรปราการให้มึงมาเลยฮะกูก็อยากรู้ว่า มึงมาในถิ่นกูเนี่ยมึงมาสิฮะ ผมก็อยากรู้ครับสำเนียงเราก็รู้ว่ามันเป็นแบบไหนถูกไหมครับหน้าตายังไงเราก็รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงผมบอกได้เลยว่าถ้ามึงมายุ่งกับสมุทรปราการมึงตายอย่างเดียวฮะ ต้องเอาให้เข็ดหลาบพ่อแม่พี่น้องผมบอกเลยนะครับไม่ใช่ขู่นั่นหมายความว่าวันนี้อย่าให้ไอ้พวกระยำพวกนี้มาทำลายบ้านทำลายเมืองเราฮะ ผมบอกว่าใครจะงอมืองอเท้างอไป แต่ผมหนุ่มโคราชไม่ยอมเด็ดขาดถ้ามึงมาก่อกวนบ้านกูกูเอามึงตายแน่นอน ผมไม่ได้ไปยุ่งกับคนสุราษฎร์ธานี ผมไม่ได้ไปปิดบ้านเมืองของคุณนะแต่คุณอย่ามาปิดเขตพวกนี้ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของพวกผมอะ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณฮะครับ ฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ หลักการสำคัญวันนี้เนี่ยปิดหมดละทุกเส้นทางเข้าไม่ได้แล้วนะครับกรุงเทพ เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องที่อยู่กรุงเทพนะครับคนกรุงเทพ คุณจะคิดอ่านยังไงถ้าคุณไม่รู้จะไปไหนคุณก็มาที่สมุทรปราการฮะมารวมพลังขับไล่มันในวันพรุ่งนี้ฮะ วันพรุ่งนี้เรามีถึงสามภารกิจ ไอ้กำนันตุ้ม ซึ่งอยู่ฝั่งพระประแดง จะไปล้อมบ้านท่านประชาประสบดี วันพรุ่งนี้ฮะ มันบอกว่าจะต้องกดดันให้ประชาประสบดีออก เพราะว่าอะไรครับเพราะมันบอกว่าอยู่กับ พันตำรวจโทดรทักษิณเป็นลูกน้องของพันตำรวจโทดรทักษิณ มันบอกว่าจะไปไล่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยประชาประสบดีฮะ พ่อแม่พี่น้อง ผมบอกแล้วมึงมาเลยไอ้ตุ้มไอ้เวร วันนี้ถ้ามึงมาไล่แล้วมึงไปขึ้นเวทีกปปส ด่านายกรัฐมนตรีด่าพันตำรวจโทดรทักษิณไอ้เวรคนเหี้ยอย่างมึงมีดีอะไร ดัดจริตตอแหลมึงอะโกงอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยมีใครบ้างที่ไม่รู้ ทำมาเป็นดัดจริตตอแหลมาหาว่าพันตำรวจโทดรทักษิณโกงชาติอย่างงู้นอย่างนี้ พวกมึงไม่ใช่เหรอไอ้กลุ่มเนวินเนี่ยไม่ใช่เหรอที่โกงชาติบ้านเมืองไปขนาดไหน แล้ววันนี้ดัดจริตมาหากล่าวหาว่าคนอื่นโกงอย่างงู้นโกงอย่างนี้ลูกพี่มึงเนี่ยไอ้สุเทพ เทือกสุบรรณเนี่ยโกง เพิ่งเสร็จเสร็จร้อนๆหมัดหมาดไปนี่เองโรงพักเนี่ยสามสิบกว่าโรงเนี่ยทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น เกิดจากการโกงของสุเทพ เทือกสุบรรณยังไงมึงยังหน้าด้านมาว่าคนอื่นอีกเหรอพวกมึงเอาตัวให้รอดก่อน ดูตัวเองให้รอดก่อน ก็บอกว่าวันนี้เนี่ยบ้านเมืองถ้าเกิดมึงต้องการให้หายนะกูก็ต้องการเหมือนกันเพราะกูเบื่อพวกมึง ถ้าพวกมึงบอกว่าเฮ้ยมันจะต้องนายกลาออกถ้าไม่ลาออกกูจะก่อวินาศกรรมกูจะทำลายนู่นทำลายนี่ตีนกูไม่ได้ซุกในกระเป๋านะไอ้เหี้ย มึงมีปืนกูก็มีปืน มึงมีอาวุธทุกอย่างกูมีได้หมด มึงอย่าคิดว่าคนกรุงเทพเขาขี้ขลาดตาขาวมึงอย่าคิดว่าคนปริมณฑลเขาจะยอมพวกมึง พวกกูพร้อมทุกอย่างมึงมาได้เลย แล้วผมบอกนะครับถ้ามึงปิดแล้วทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยหยุดชะงักและสูญเสียกูจะล่าพวกมึงเอง พวกประชาชนคนเสื้อแดงเนี่ยเดี๋ยวจะล่าแม่งเอง ปิดตรงไหนกูไปทลายตรงนั้น แล้วผมก็บอกแล้วนะครับผมประกาศแล้วผู้ใหญ่ไม่ต้องมาคุยกับผม ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดมันปิดบางนาผมจะทลายฮะผมจะขับรถชนแม่งเลยฮะใครเอามาปิดฮะ ทำไมต้องไปยอมฮะมันมาปิดความเจริญของบ้านของเมืองฮะ แล้ววันนี้มาตั้งป้อม หลายคนถามว่าทำไมถึงปล่อยให้มันปิด ปิดเพราะอะไร ปิดเพราะว่าต้องการรัฐบาลเขารู้ครับตำรวจเขาก็รู้ มึงปิดปุ๊บแจ้งข้อกล่าวหาเลยครับก่อความวุ่นวายในบ้านในเมืองก่อถือว่าเป็นการก่อการร้ายทำให้เสียหายทางด้านเศรษฐกิจของประเทศฮะซวยครับทุกคนถูกหมายจับหมดฮะวันพรุ่งนี้หมายจับออกแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วง ทุกคน ไอ้กปปสปากเก่งใช่ไหม จากสุราษฎร์ธานีมึงปากเก่งนะเดี๋ยวมึงเจอกฎหมายของตำรวจเดี๋ยวมึงร้องฮะ ตำรวจเขาบอกแล้วเขาไม่ยอม ถ้าทำกันถึงขนาดนี้ปิดกรุงเทพขนาดนี้เดี๋ยวเขาเตรียมล็อกคออยู่แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมีประชาชนเป็นผู้ช่วยตำรวจฮะ ทั่วประเทศ เขาก็ขอประสานมายังผมและมาช่วยกัน ไปเป็นผู้ช่วยตำรวจเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำหน้าที่ผู้ช่วยตำรวจแน่นอนฮะ ถ้าหากปิดสี่แยกบางนามึงโดนฮะ ผมก็อยากจะรู้ว่าใครมันมาปิดฮะบ้านไอปีมาลากุลเนี่ยมันอยู่บางนา มันอยู่แถวแถวแยกบางนาเนี่ยแหละครับ แล้วก็เอาคนไปซุ่มซ่อนรถของสุราษฎร์ธานีไปจอดอยู่ที่บ้านไอปีมาลากุลประมาณเกือบยี่สิบคัน เพื่อที่จะมาปิดสี่แยกบางนาในวันพรุ่งนี้ผมบอกให้มึงมาปิดเลย ผมเตรียมแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องใครจะหาว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มมึงดิบไปหรือเปล่ามึงเถื่อนไปหรือเปล่าถ้าคนเหี้ยๆอย่างพวกมันไม่จำเป็นต้องมีมารยาทเพราะมันไม่เคยเกรงใจใครกูก็ไม่เกรงใจมึงเหมือนกัน สิ่งสำคัญที่สุดพ่อแม่พี่น้องพวกเราใจพวกเราต่างหาก วันนี้ถ้าปล่อยให้มันปิดกรุงเทพได้ถ้าปล่อยให้มันทำอะไรตามใจได้ประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าไม่มีประสิทธิภาพวันนี้ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันวันพรุ่งนี้เราจะจัดแรลลี่ใหญ่ทั่วจังหวัดสมุทรปราการและเขตปริมณฑลพร้อมกันทั้งประเทศ พรุ่งนี้นะครับที่เทศบาลหน้าเทศบาลนะครับสำโรงเหนือ เราจะจัดแรลลี่ใหญ่มีคนขอเข้าร่วมแล้วแบบโง่ๆเลยเนี่ยนะครับคำนวณแบบโง่ๆเลยเนี่ยประมาณ สามพัน คนนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ไหลไปทั่วจังหวัดทั่วเขตพื้นที่ เผลอๆอาจจะไปเยี่ยมเนชั่นมันหน่อยว่ามึงเป็นอะไรกันนักกันหนา มึงอยากอยู่กบฏเดี๋ยวกูจะให้แม่งไปอยู่กบฏจริงๆซะเลยฮะ ไม่ต้องมาเปิดแล้วไอ้บริษัทเนชงเนชั่นแถวนี้ฮะ วันนี้ไปเข้าข้างอามาตย์ไปเข้าข้างไอ้พวกกบฏ พ่อแม่พี่น้อง เพราะประชาชนของเรายังไม่แข็งแกร่งเพราะประชาชนของเรายังไม่ได้ออกมาต่อสู้เต็มที่หลายคนบอกกูยังไม่รู้อะไรเลยกูจะออกไปสู้ได้ยังไงฮะ ผมก็บอกเอาละความเข้าใจของพี่น้องประชาชนบางทีเขาไม่ได้ฟังสถานีวิทยุบางทีเขาไม่ได้ดูทีวีฝ่ายประชาธิปไตยเขาก็เข้าใจไปว่าไอ้พวกนั้นทำถูกและรัฐบาลทำไม่ดีผมเองก็ตั้งใจที่จะทำสถานีวิทยุให้ขยายให้มากที่สุด เผลอๆวันข้างหน้าอาจจะต้องทำทีวีของตัวเองขึ้นมาฮะ เพื่อให้ความรู้เพื่อบอกว่าบ้านเมืองเราเนี่ยประชาธิปไตยมันเป็นแบบไหนประชาชนไม่รู้ว่าถูกเราถูกเอารัดเอาเปรียบแบบไหนประชาชนไม่รู้เลยว่าบ้านเมืองนี้มันถูกอะไรครอบงำอยู่วันนี้บรรดาข้าราชการเก่า บรรดาพวกอำมาตย์เก่าที่มียศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลายต้องการเหยียบย่ำประชาชนต้องการบีบประชาชนไม่ให้ประชาชนขยับ เหมือนที่เสรีวงษ์มณฑาพูดเสรีวงษ์มณฑาพยายามที่จะแบ่งชนชั้นวรรณะว่าตัวกูระดับสูงกว่าพวกมึงพวกมึงเป็นไพร่พวกมึงเป็นรากหญ้าพวกมึงต้องไม่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นในการตัดสินใจทางการเมืองหรือตัดสินใจของประเทศ วันนี้พ่อแม่พี่น้องทุกคน เราเห็นอย่างได้ชัดว่าบรรดานักวิชาการบรรดาคนที่แอบอ้างตัวเองว่ามีความรู้พยายามจะเหยียบย่ำประชาชนคนรากหญ้าอย่างพวกเราให้อยู่กับพื้นแล้วให้อยู่แบบนี้ตลอดไปแล้วพวกมันจะเสพสุขยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ยอมครับพ่อแม่พี่น้องออกมาช่วยกันออกมาแสดงพลังกันวันนี้ประชาชนคนไทยต้องออกมาทั้งประเทศต่อต้านการก่อกบฏต่อต้านการปิดกรุงเทพมหานคร เราออกมาครั้งนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง เท่ากับว่าพวกเราออกมาจัดการกับอามาตย์ไปในตัว ไม่ใช่แค่เฉพาะจัดการกับกปปส ไม่ใช่แค่เฉพาะจัดการกับสุเทพหรือพรรคประชาธิปัตย์แต่ทั้งองคาพยพของมันถ้าคนไทยพร้อมใจกันออกมาทั่วประเทศนั่นประกาศแล้วอามาตย์มึงอยู่เมืองไทยไม่ได้ เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ ประเทศนี้อยู่ในมือเราอยู่ที่เราจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่สำนึกของคนไทยทั้งประเทศว่าสมควรไหมที่เราจะออกมา วันนี้ถึงเวลาหายนะของประเทศ ถามว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องคิดถึงพรุ่งนี้คิดถึงแค่คืนนี้ผ่านเที่ยงคืนไปจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่งปฏิวัติ สองก่อวินาศกรรม สามนะครับยึดศูนย์ราชการทุกอย่างแล้วเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ทันทีฮะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นผมเลือกเอาทางไหนครับ ผมเลือกเอาทางที่ประชาชนทุกคนออกมาต่อสู้ เพื่อจัดการกับกลุ่มอามาตย์วันนี้หากเราไม่ออกมาพวกนั้นก็ได้ใจ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ นายกรัฐมนตรีเหมือนสอนรักพูดเมื่อกี้นี้เป็นคนดี เขาเป็นคนดีที่ต้องการให้ประเทศชาติเดินต่อ แต่บางคนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกล่าวหาว่านายกรัฐมนตรีเป็นอีโง่เป็นคนโง่ ผมถามว่าวันนี้เนี่ยมึงเดินเข้าทางตีนใครครับ อำมาตย์มึงเดินเข้าทางตีนใครเดินเข้าทางตีนนายกรัฐมนตรีทุกอย่างไอ้ควาย เดินยังไงครับพ่อแม่พี่น้อง เขาวางสภาปฏิรูปประเทศไว้ตั้งนานละ ไอ้ควายสุเทพก็เดินเข้าไปหาเรียบร้อย ถ้าเป็นปกติในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยเป็นของมันเพียวๆเลยฮะ เป็นของฝ่ายอามาตย์เพียวๆเราก็แก้ไม่ได้ไม่รู้จะแก้ยังไง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแม่งก็กวนตีนฮะปัญญาอ่อน ไอ้ศาลอาญาแม่งก็กวนตีนอีกฮะปัญญาอ่อนฮะ ถามว่าวันนี้จะไปตรงไหนอะ องค์กรอิสระองค์กรตุลาการ หรือแม้กระทั่งทหาร พยายามที่จะบีบรัฐบาลทุกทาง เราก็ไปไหนไม่ได้แก้ไขกฎหมายยังแก้ไม่ได้เลยฮะสองเก้าหนึ่งก็แก้ไม่ได้มาตราหนึ่งเก้าศูนย์ก็แก้ไม่ได้หกสิบแปดก็แก้ไม่ได้ เราถึงทางตันครับ เราถึงทางตันนะครับจริงๆเนี่ยมันเข้าทางพวกมันทุกอย่างครับ เราประกาศอารยะขัดขืนมันก็ออกมาปฏิวัติไอ้มันก็ออกมาต่อต้านพวกเรา เพราะฉะนั้นทางเดียวเท่านั้นนะเราก็ต้องโยนอะไรครับโยนสภาปฏิรูปเข้าไปไอ้สุเทพเทือกสุบรรณกะว่ากูจะตั้งสภาประชาชนแต่เสือกควายครับไปตั้งสภาประชาชนโดยตั้งตัวเองเป็นเลขาธิการก็เท่ากับว่าเป็นคอมมิวนิสต์เมื่อเป็นคอมมิวนิสต์ประชาชนเขาก็ไม่เอาด้วยแต่สภาปฏิรูปของนายกรัฐมนตรีประชาชนเขาบอกเออน่าสนใจเว้ยเฮ้ย น่าจะเข้าไปศึกษาทางของเราคืออะไรครับวันนี้ประเทศมันมีช่องทางเดินแค่สองทางครับ หนึ่งปฏิวัติตัวเองไปเลย ปฏิวัติตัวเองคือยังไง ปฏิวัติตัวเองคือประชาชนทุกคนออกมาเรียกร้องให้ฉีกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบไอ้รัฐธรรมนูญระยำที่ปกป้องพวกมันอยู่ขณะนี้แหละฮะต้องฉีกออกไปสองต้องตั้งสภาปฏิรูปประเทศไทยตั้งองค์กรภาคประชาชนและตั้งเครือข่ายภาคประชาชนขึ้นมานั่นคือเราชนะเพราะใช้ประชามติเป็นหลัก สิ่งที่เราได้คืออะไรครับพ่อแม่พี่น้อง สิ่งที่เราได้คือหากมีสภาประชาชนเกิดขึ้นหรือว่าสภาปฏิรูปประเทศเกิดขึ้น เครือข่ายภาคประชาชนทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยเสียงข้างมากคือของใครฮะ ของพวกเรา ของพวกเรานะครับเสียงข้างมาก เมื่อมีเสียงข้างมากเมื่อทำประชามติใครชนะครับเราชนะครับ มีองค์กรภาคประชาชนเสียงส่วนมากยอมรับองค์กรภาคประชาชนเท่ากับเอาองค์กรภาคประชาชนไปคานอำนาจ คานอำนาจกับองค์การ วงการตุลาการ คานอำนาจกับ องค์กรอิสระคานอำนาจกับทหารผมถามว่ามึงจะเดินยังไงต่อ วันนี้เท่ากับว่าเข้าทางเราหมดนะฮะ ไม่ใช่เราเสียเปรียบเราอะได้เปรียบมันอะไปไม่เป็น ไม่งั้นไอ้สุเทพไม่ดิ้นพระบ้านมาปิดกรุงเทพหรอกฮะ ทีนี้มันกะว่าปิดกรุงเทพกูจะต้องเอาคนกรุงเทพเป็นตัวประกันแต่หารู้ไหมว่าคนกรุงเทพเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวฮะ และเป็นคนงี่เง่าฮะพอได้รับความเดือดร้อนก็เริ่มโวยวายแล้วครับว่าไอ้สุเทพมึงจะมาปิดทำเหี้ยอะไรนี่มันบ้านกู เริ่มมีปฏิกิริยา แต่ก่อนออกไปกับมันไปร่วมกับมันแม่ไปเป่านกหวีดด้วยกันตอนนี้กูไม่เอากูไม่เป่าแล้วนกหวีด เป่าบ้านเป่ามึงก็มาเผาบ้านกูสิไอ้ควายงั้นกูไม่เป่ากูไม่เข้าร่วมตอนนี้เริ่มเงียบปิดไม่กล้าแสดงออกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนกรุงเทพเขาก็บอกว่ากูก็ไม่เอาละ เขาทนไม่ได้เขาก็ออกมาใส่เสื้อขาวมาจุดเทียนขาวกันตอนนี้ฮะ ไอ้สุเทพก็ไปไม่เป็นนะเอาเฮ้ยยังไงคนกรุงเทพไหนบอกว่าเป็นพวกกูวะ ตอนนี้คนกรุงเทพไม่ได้เป็นพวกไอ้สุเทพทุกสุบรรณกำลังจะกลายเป็นศัตรูกับสุเทพทุกสุบรรณตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลเขาก็บอกเอ้าก็คนกรุงเทพก็รับผิดชอบเองสิ คนกรุงเทพเขาก็โวยวายว่ารัฐบาลทำไมไม่อะไรไม่จัดการอะไรก็คุณก็ออกมาก่อนสิรัฐบาลถึงจะจัดการได้ฮะ บีบไงฮะบีบทางอ้อมฮะคนกรุงเทพก็ไปไม่เป็นอ้าวแม่งซวยแล้วกูไม่มีใครช่วยไอ้สุเทพแม่งก็ไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คนกรุงเทพหันกลับหลังแล้วครับ เป็นศัตรูกับไอ้สุเทพละคนที่ตายคือใครครับไอ้สุเทพเทือกสุบรรณฮะ อามาตย์มันก็ปล่อยทิ้งไปฮะอามาตย์เนี่ยจะสังเกตว่าพรรคประชาธิปัตย์เขาพยายามจะติดทิ้งออกนะ ไอ้สุเทพมึงทำไปถ้ามึงตายมึงตายคนเดียวถ้ามึงเสียมึงเสียคนเดียวนะ เท่ากับไอ้สุเทพเทือกสุบรรณซวยคนกรุงเทพก็ซวยฮะทีนี้ไอ้คนที่ไปร่วมเป่านกหวีดนะครับคนกรุงเทพจะกระทืบกันเองแหละครับพี่น้องฮะไม่ต้องห่วงโดนแน่ฮะ ผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าผมเห็นตามป้ายรถเมล์ เห็นที่ตรงไหนก็แล้วแต่ผมถีบอย่างเดียวฮะผมบอกได้เลยฮะผมไม่ปล่อยให้คุณเข้าไปร่วมแน่นอนนะวันพรุ่งนี้อย่าให้พวกผมเห็นนะอย่าให้กลุ่มผู้กล้าเห็นถ้ากลุ่มผู้กล้าเห็นครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ยังไงถีบอย่างเดียว เพราะถือว่าสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนคนไทย ส่งผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจร่วมกันสนับสนุนกบฏพรุ่งนี้สิ่งที่ตำรวจเขาต้องการคืออะไรครับแจ้งข้อหากบฏทุกคน อ่ะกาดที่ไปปิดถนนใช่ไหม กาดที่ไปปิดถนนเขาก็บอกอ่ะมึงปิดไปเลย มึงปิดให้หนำใจมึงไปเลยเดี๋ยวกูแจ้งความปุ๊บออกหมายจับศาลปฏิเสธไม่ได้ไงแม่งทำจริงเว้ยฮะศาลจะช่วยพวกมันก็ช่วยไม่ได้ ก็ต้องนะครับก็ต้องออกหมายจับให้ออกหมายจับก็เสร็จกูเดี๋ยวมึงเข้าห้องขังแล้วมึงเสร็จกูแน่ฮะ ตำรวจทำอะไรก็ได้ครับเข้าห้องขังไปแล้ว แล้วพวกมันจะออกมาเคลื่อนไหวได้ไหมก็ไม่ได้ฮะก็จับเรียงตัวและกาดมึงมีกี่คนมาจากสุราษฎร์ธานีใช่ไหมดัดจริตใช่ไหมไอเวรมึงเข้าไปอยู่ในคุกเลยฮะ ใครจะกล้าออกมาร่วมกับมันฮะผมถามหน่อยนี่พี่แจ๊ดนี่แกเจ๋งมากนะฮะท่านแจ๊ดของเรานี่เจ๋งมากนะใช้วิธีนี้เลยมึงปิดไปเลย มึงจะปิดตรงไหนมึงปิดไปเลยปิดเสร็จคืนนี้กูจับอะ ถ้ามึงเอาอาวุธออกมา มึงมีอาวุธกูก็มีอาวุธตำรวจเขาบอกแล้วไงกูไม่เอามือเปล่าแล้วครับ อาก้าเลยฮะ เอ็ม สิบหก แล้วครับอาวุธทุกอย่างครบหมดแล้วฮะ มึงก็ลองมาทำสิฮะ ถือว่าพฤติกรรมส่อเจตนารมณ์ในฐานะเป็นผู้ก่อการร้ายชัดเจน เท่ากับยืนยันว่ากลุ่มคนเหล่านั้นคือผู้ที่ประพฤตินะครับเป็นปรปักษ์กับระบอบประชาธิปไตยชัดเจนฮะ ซวยเลยนะฮะไม่ใช่อะไรครับซวยตรงไหนรู้ไหมฮะซวยตรงที่ว่ามันประกาศจัดตั้งสภาประชาชน มันประกาศจัดตั้งโดยเอาสุเทพเทือกสุบรรณเป็นประมุขของมัน เป็นประมุขคือสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยมีสิทธิ์เด็ดขาดในการแต่งตั้งคนนู้นคนนี้เท่ากับสุเทพเทือกสุบรรณเป็นรัฐาธิปัตย์เป็นรัฐาธิปัตย์ก็คือเป็นประมุข ก็คือไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์เท่ากับว่าวันนี้สุเทพเทือกสุบรรณเดินเข้าคุกเองไม่มีใครเรียกร้องฮะลนหาที่เองครับพ่อแม่พี่น้อง นานๆทีจะได้จัดกับจัดการกับไอ้คนเหี้ยแบบนี้สักทีครับ ไอ้นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นครับพ่อแม่พี่น้องในวันพรุ่งนี้ แล้วถามว่ามันมีทางไหนได้บ้าง ทางมีกี่ทาง อีกทางหนึ่งคือการรัฐประหารรัฐประหารก็เป็นไปได้สองทางครับ ทางแรกเมื่อกี้นี้มีคนส่งข้อมูลมา บอกว่าบูรพาพยัพขยับหมดแล้ว ขยับทุกที่ยึดเข้าไปทุกที่แล้วตอนนี้ฮะนะครับทั้งโคราชทั้งอะไรเนี่ยระดมคนออกมาแล้ว นี่คือของบูรพาพยัพนะแต่บูรพาพยัพก็ต้องตั้งมั่นอยู่ในที่ตั้งครับ ไม่กล้าออกมาไม่กล้าขยับเพราะอะไรครับเพราะตำรวจไม่เอา เอ้ามึงปฏิวัติตำรวจไม่ปฏิวัติมึงก็ซวยฮะเพราะมีคนต่อต้านถูกไหมฮะ เมื่อตำรวจต่อต้านเอาตำรวจมันก็มีอาวุธนี่หว่า ตำรวจมีประชาชนสนับสนุนอีกต่างหากฮะ จะปฏิวัติก็ไม่กล้าครับไอ้ดาวพงไอ้อะไรตอแหลทั้งหลายที่บอกว่าจะปฏิวัติมึงก็ปฏิวัติสิไอ้ควายกูอยากให้แม่งปฏิวัติเลยฮะ วันนี้เนี่ยประชาชนเขาไม่ได้กลัวนะตำรวจเขาก็ไม่ได้กลัวเพราะตำรวจบอกว่ากูไม่ยอมอยู่ใต้ตีนอามาตย์อีกต่อไปแล้วกูไม่เอา กูจะเอาเสรีประชาธิปไตย อามาตย์ทหารทำไงครับไปไม่เป็นฮะ วันนี้วิ่งซ้ายวิ่งขวาเจรจาเฮ้ยใครจะปฏิวัติกับกูบ้างวะทุกคนแม่งเบ้หน้าหมดไม่เอาอ่ะกูไม่เสี่ยงกูอยากอยู่จนเกษียณอายุราชการกูไม่อยากซวยตอนนี้เพราะตอนนี้ประชาชนตื่นแล้วไง เมื่อประชาชนตื่นมึงปฏิวัติมึงก็ซวยครับประชาชนก็ลุมกระทืบมึงอย่างเดียวแค่แค่มันปฏิวัติไม่ได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็ล้มเหลวแล้วฮะการปฏิวัติมันต้องปฏิวัติให้ได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าพ้นยี่สิบสี่ชั่วโมงถือว่าปฏิวัติไม่สำเร็จ แล้วมันจะสำเร็จได้ยังไงพ่อแม่พี่น้อง ก็ทหารตำรวจเขาก็ไม่เอา ทหารที่เป็นทหารแตงโมเขาก็ไม่เอา ประชาชนก็ไม่เอามึงจะทำยังไงอะบูรพาพยัพมึงมีคนแค่หกหมื่นคนนะแล้วประชาชนอีกสี่สิบกว่าล้านคนนะ มึงจะรับมือไหวเหรอตำรวจอีกสองแสนคนมึงจะรับมือไหวเหรอฮะไม่มีทาง เพราะฉะนั้นหนทางในการปฏิวัติเนี่ยพ่อแม่พี่น้องให้สบายใจได้เลยว่ามันเป็นไปได้ยากมาก แล้วตอนนี้ถามว่า ใครก็แล้วแต่ที่มาปฏิวัติอยากจะได้เงินได้ทองนะฮะเขาบอกแล้วเขาจัดการหมดฮะไอ้คนไหนที่คิดอย่างนี้ครับรัฐบาลเขาจัดการหมดทุกอย่างฮะ เราคุยกันในระดับที่เรียกง่ายๆว่า เอาต่างชาติมาขู่กันละ อเมริกาไม่ยอม ยุโรปไม่ยอมจีนไม่ยอม ทหารกล้าปฏิวัติเหรอ ตอนนี้ไม่มีใครกล้านะครับประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยพูดแทงกักเฉยๆ พูดเพื่อเอาคะแนนตัวเองพูดแบบแทงไว้ทั้งสองข้างกูไม่เสียหายทั้งคู่ถ้าหากฝ่ายไหนชนะกูก็อยู่ข่าวฝ่ายนั้นได้ แต่ไม่ใช่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อเมริกาเขาแจ้งมาแล้วว่าอย่านะตอนนี้เนี่ยนะครับฝูงเรือรบเนี่ยนะครับของอเมริกาที่อยู่ในแปซิฟิกเนี่ยพร้อมที่จะขยับเข้ามาได้ตลอดเวลาฮะใช้ระยะเวลาเดินทางมาถึงประเทศไทยเนี่ยได้ไม่เกินนะครับไม่เกินเจ็ดชั่วโมงมาถึงแน่นอนฮะ แล้วฝูงบินอีกฮะ จีนเขาก็บอกไอ้ฮากูเนี่ยเจรจาการค้ากับประเทศไทยเซ็นสัญญากันไปเรียบร้อยเซ็น จี ทู จี กันเรียบร้อยแล้วว่าจะเอาข้าวแลกกับรถไฟฟ้าความเร็วสูงกูอุตส่าห์ทำแล้วอุตส่าห์ช่วยแล้วแล้วทำสัญญาอะไรกันไปเรียบร้อยกำลังทำสัญญาข้อตกลงกันหมดแล้วมึงจะมาทำลายกูไม่ได้ จีนเขาก็จีนนี่มันพี่ใหญ่ที่สุดนะครับ พี่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้แล้วครับตอนนี้ไม่ใช่อเมริกานะรวยที่สุดในโลกคือประเทศจีนนะ จีนไม่ยอมถามว่าทหารมึงจะเอาไง ถ้ามึงงี่เง่าขึ้นมาจีนส่งเรือรบมาช่วยเอานะครับเอากองกำลังมาช่วยมึงก็ตายแล้วฮะ เพราะเขาต้องการรักษาผลประโยชน์แต่อามาตย์มันต้องการผลประโยชน์แต่ประเทศอื่นบอกว่าทำไมกูต้องเสียให้มึง เขาก็ไม่ยอมสิครับประเทศจีนเขาก็มาลงทุนกับประเทศไทยเยอะแล้วเขาหวังว่าสินค้าจากประเทศจีนเนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามาต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเขาเขาไม่ยอมเสียเงินครับนับร้อยร้อยล้านบาทหรอกครับ นั่นคือสิ่งที่เขาได้ นะครับสิ่งที่เขาจะได้คือระยะยาวนั่นคือสิ่งที่ประเทศจีนต้องการผมถามว่าทหารกล้าปฏิวัติไหม ไอ้กำลังแค่หยิบมือหกหมื่นคนมึงจะดัดจริตมาปฏิวัติเหรอไม่มีทางฮะ เป็นไปไม่ได้เรื่องการปฏิวัติโดยบูรพาพยัพฮะ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นปัจจัยที่ให้มั่นใจคืออะไรครับหนึ่งต่างประเทศเอ่อต่างประเทศไม่เอาด้วยสองคนเสื้อแดงมี สามตำรวจมี มึงจะไปทางไหนอ่ะ ผมบอกว่าไอ้ที่ปากเก่งกันดัดจริตมาขู่ประชาชนมึงออกมาปฏิวัติเลยกูไม่กลัว วันนี้ทำไมกูต้องกลัวทำไมกูต้องกลัวพวกมึง มึงเป็นใครอะฮะมึงเป็นลูกน้องกูกูจ่ายภาษีให้มึงกูจ่ายเงินเดือนให้มึง มึงเอาเงินเดือนกูไปกินแล้วมึงจะบอกว่ามึงจะมาปฏิวัติเหรอมึงละเมอไปเลยไอ้ควาย ต้องบอกอย่างนั้นครับพ่อแม่พี่น้องเราต้องมั่นใจเพราะอะไรครับเพราะเราเป็นนายจ้าง เพราะเราจ้างให้เข้ามาทำหน้าที่ในการเป็นรั้วของชาติเราเป็นนายจ้างครับวันนี้นายจ้างต้องมีศักดิ์ศรีนายจ้างต้องออกมาแสดงพลังว่ากูไม่เอาปฏิวัติและกูก็ไม่เอากับไอ้พวกเหี้ยที่มาปิดกรุงเทพด้วยต้องออกมาต่อต้านร่วมกันครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยกันวันนี้เป็นวันของคนไทยทั้งประเทศที่จะต้องลุกออกมาพร้อมกันในวันที่สิบสามประกาศเป็นชัยชนะของประชาชน พ่อแม่พี่น้อง สู้ไม่สู้ ดังๆสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ขอบคุณครับ